อ่ะมาดูบรรยากาศการหาเสียงที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างคึกคักแล้วค่ะบรรยากาศการหาเสียงที่จังหวัดขอนแก่นเริ่มคึกคักค่ะพรรคการเมืองส่งแกนนำพรรคลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครค่ะ
ค่ะ อืม
ที่วัดมัชฌิมวิทยารามตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนายอนุชานาคาสายที่ปรึกษาทีมเศรษฐกิจพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะได้ขึ้นเวทีปราศัยกับชาวบ้านเพื่อช่วยหาเสียงให้กับสมาชิกพรรคที่ลงสมัครลงรับเลือกตั้งสสเขตเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด ค่ะโดยมีชาวบ้านกว่า ห้าร้อย คนนะคะที่มาเข้าร่วมการรับฟังการปราศัยโดยการขึ้นเวทีปราศัยครั้งนี้ค่ะท่านก็ได้ชูนโยบายทำแล้วทำอยู่ทำต่ออ่ะพูดแบบนี้รู้เลยว่าพรรคไหนนะคะเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะก็สามารถทำให้ประชาชนลดความเดือดร้อนลงในได้ในทุกช่วงวัยนะคะส่วนเบี้ยคนชราค่ะก็ได้มีการปรับขึ้นด้วยเช่นกันนอกจากนี้ยังมีนโยบายโคล้านครอบครัวโคเงินล้านเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะซึ่งขณะนี้ก็ได้ทำโครงการนำร่องแล้ว
ค่ะ
หนึ่งแสน ครัวเรือนพร้อมเงิน ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะในส่วนของความคาดหวังต่อตัวสสในภาคอีสานค่ะทางพรรคก็มั่นใจว่าจะได้รับเลือกจากประชาชนนะคะแต่คงต้องให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นตัวแทนเข้าไปแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนค่ะ